สวัสดีครับ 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 สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสามนะครับผม พบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ อ่าวันนี้นะครับผมก็จะนำพระสมเด็จนะครับมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เอามาให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่พี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจพระที่ผมจะนำมาให้ชมวันนี้นะครับก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับเป็นองค์นี้นะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับอ่าเป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ องค์นี้นะครับนี่ พี พี เอฟ ซี นะครับจะสังเกตได้เลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับเป็นรอยที่มวลสารเขายุบตัวนะครับองค์นี้นะครับเห็นแล้วชัดเจนเลยสวยงามนะครับอ่าเส้นซุ้มนะครับนะครับสังเกตเลยครับเส้นซุ้มนะครับนี่โค้งสวยเป็นธรรมชาตินะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นร่องลึกเลยนะครับอ่าต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ เอฟ ซี นะครับผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับท่านซื้อจริงผมส่งจริงแน่นอนครับไม่ว่าท่านจะซื้อเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนเป็นล้านนะครับผมก็ส่งจริงแน่นอนนะครับอ่าถ้าท่านซื้อจริงผมก็ส่งจริงนะครับผมเดี๋ยวมาดูองค์นี้กันนะครับนี่ครับดูธรรมชาตินะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับเบื้องต้นเราดูแบบนี้ก่อนนะครับนี่ครับเห็นไหมครับมีความเก่าความแห้งนะครับพระองค์นี้นะครับวรรณะท่านก็จะออกเนื้อออกนวลๆนะครับสีออกนวลๆนะครับสีออกเนื้อครีมครีมนะครับประมาณนี้นะครับดูด้านข้างกันนะครับเนี่ยด้านข้างเห็นไหมครับนี่ด้านข้างนี้โอ้โหตัดสวยงามเลยนะครับนี่ครับสไตล์วัดระฆังเลยนะครับนี่เห็นไหมครับตัดแบบสวยงามเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่เห็นไหมครับฝั่งนี้นะครับนี่ฝั่งนี้ก็ตัดสวยงามเลยนะครับดูด้านหลังนะครับ เอฟ ซี นะครับดูด้านหลังกันนะครับนี่ด้านหลังนะครับเราก็จะเห็นเลยนะครับว่าบางท่านเขาก็จะเรียกว่าหลังสังขยานะครับนี่ครับดูได้นะครับนี่มีรอยปูไต่นะครับมีรอยพรุนๆปูไต่นะครับนี่เห็นไหมครับนี่มีรอยพรุนๆปูไต่เลยนะครับอ่านี่ทั่วทั้งองค์ทั้งหลังเลยนะ เอฟ ซี นะดูได้เลยนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ จะมีรอยพรุนๆนะครับด้านหลัง บางเขาจะเรียกกันว่ารอยปูไต่นะครับ อ่านี่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลงเดี๋ยวเรามาลงกล้องกันนะครับ เอฟ ซี นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลืมบอกนะครับว่าองค์นี้นะครับองค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอฟ ซี นะครับองค์นี้สวยมากนะครับสวยมากนะครับท่านใดไม่ไปนะครับ ถือว่าคุ้มสุดๆนะครับ ท่านผู้ที่มีบารมีนะครับเอาองค์พระสมเด็จนะครับไปขึ้นคอนะครับไปห้อยขึ้นคอนะครับเอาไปเก็บนะครับ ก็จะไปเสริมบารมีท่านนะครับให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม อองค์นี้นะครับ เรามาส่องกันเลยนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ เอฟ ซี นะครับผมบอกตามที่บอกนะครับพระสมเด็จองค์นี้นะครับท่านก็จะเป็นเนื้อออกนวลๆนะครับ เนื้อครีมๆนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับใบหน้านะครับกลมเหมือนผลมะตูมนะครับพระเกศนะครับเกศเอียงๆนะครับเกศท่านก็จะเอียงๆมาฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะครับนะครับ อ่านะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเห็นมีรอยรูพุนมีเม็ดแดงเม็ดดำนะครับ มีเม็ดหินนะครับเม็ดหินสีเทาๆนะครับในตรงนี้นะครับ ผมส่องให้ดูนะ เอฟ ซี นะ นี่ครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเม็ดหินเทาๆนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นร่องรอยก้านธูปหลุดร่อนออกไปนะครับ ครับเห็นไหมครับตรงนี้เม็ดหินเทาๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องรอยก้านธูปหลุดร่อนออกไปนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เอฟ ซี นะครับตรงที่ผมบอกนะครับนี่ครับ เป็นร่องรอยเม็ด มวลสารเม็ดผงนะครับ ที่ยุบตัวนะครับเนี่ยครับ องค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระสวยจริงๆนะครับเป็นพระที่สวยจริงนะครับเป็นพระที่สวยจริงๆนะครับ อ่านี่ครับไล่ลงมานะที่ฐานนะ เอฟ ซี นะ ไล่ไล่ลงไปนะผมไล่ไล่ให้ดูนะครับเนี่ยครับ ดูให้รอบๆนะครับอ่าดูด้านหลังกันครับดูด้านหลังกันนะครับ นี่ครับด้านหลังอย่างที่ผมบอกนะครับเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยเป็นรอยรูพรุนๆพรุนๆนะครับ บางคนก็จะบางท่านก็จะเรียกว่าหลังสังขยานะครับ นี่ครับนี่เขา เรียกรอยปูไต่นะครับ นี่ครับมีรอยเหมือนรอยปูไต่นะหลังสังขยานี่แหละครับเขาเรียกหลังรอยปูไต่บางท่านก็จะเรียกอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ มีรอยนะครับเป็นร่องรอยพรุนๆนะครับ รอยรูเข็ม อ่านี่เลยนะครับ เอฟ ซี องค์นี้เปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอฟ ซี ผมเปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่าท่านใดสนใจก็ สามารถโทรมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมนะครับเห็นไหมครับผมไล่ให้ เอฟ ซี ดูเลยนะครับด้านข้างนะครับโอ้โห สวยมากเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับสวยจริงๆนะครับ ดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบ ดูให้ชอบแล้วค่อยทักมานะครับดูให้ชอบแล้วค่อยทักมานะครับ อ่า นี่ครับ ดูวิดีโออย่างนี้นะครับก็เหมือนท่านได้ส่องพระเองเลยนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับด้านข้างนะครับตัดเรียบสวยงามนะครับนี่เห็นไหมครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ครับ ตัดเรียบสวยงามเลยนะครับองค์นี้นะครับ องค์นี้เปิดไปที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบก็ ราคานี้ก็บอกว่าคุ้มๆเลยนะครับราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับแบ่งปันที่ สองหมื่นห้าพัน บาท นะครับเอาไปประดับบารมีไปเสริมบารมีท่านได้เลยนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ